สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาดูถนนหนทางอยู่อเมริกานะคะ เขาเรียกว่าอะไรทางด่วนเนาะ
เข้าเมือง เข้าเมืองนิดนึงเออ
เข้าเมืองนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยก็ ช่วงนี้ก็ตอนนี้ก็ประมาณสักสิบโมงเช้าจะสิบโมงแล้วค่ะ ก็
เข้าหน้าหนาว
ก็หนาวแล้ว รถ รถก็ยังเริ่มจะแบบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วเนาะเพราะคนไปทำงานไปเรียนกันหมด
เออเออ
ถ้าไปออกมาตอนเจ็ดโมงเช้าอย่างเงี้ยโหรถติดใหญ่เลยเนาะ
เอ้ย อืม
อืม นี่ค่ะถนนถนนหนทางบ้านเขานะคะ
เข้าเมือง
ก็สะดวกสบายนะคะ
เอ้ยอย่ามาชนนะเว้ย
อย่ามาชนเฮ้ย
เอ้ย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 อย่านะเว้ย
เลี้ยวเลี้ยวเร็วมากเลย เลี้ยวแบบเร็วมากเลยอย่างกับอย่างกับรถคันเล็กเว้ย อุ้ย
จะบีบแต่ทำไม
มันบีบแตรไล่พ่อ โอ้ยมันมันหาพ่อตัดหน้ามันแหละแล้วก็พ่อตัดหน้ามันเขามันก็เลยบีบแตรใส่พ่อปี๊บเมื่อกี้ดิ
แต่เราวิ่งตรง
เออรถมันรถคันใหญ่เนอะ
มันก็ต้องชะลอเลย
โอ้เลี้ยวแบบเลี้ยวเร็วมากเลยน่ากลัวมากเลย
มันมันใหญ่ไง
ยังเออ
แต่
บีบแตรใส่เลยนะคะ โอ้นี่ค่ะบรรยากาศ ถนนหนทาง
ชะลอคนมาข้างหลังก็ชนตูดกูเลย
ถนนหนทางบ้านเขา
นี่แต่โดนก็โดนเลี้ยวอย่างเดียวกันเนี่ยเอ้าทำไมเป็นอย่างนี้วะขับรถนะ
มาผิดทางมา
ไม่ใช่ผิด
ผิดไหม
เลนเมื่อกี้เนี่ยเราเข้าไม่ได้
เข้าผิดใช่ไหมนี่มีคนอะไรนี่ขอตังก็มีนะคะนี่
โอ้
ขอตังก็มีนะคะ คน homeless ก็มีนะคะ อยู่อเมริกาเนี่ย ไม่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะมาขอตามตาขอเงินทางทางถนนหนทางก็มี มีหมดนะคะ
นี่เออไปได้เฉยเลยกู
อืม นี่ไงเข้าทางนี้ใช่ไหม
ฮะลองลงลงสองสามคลิปดูดิ
นี่ค่ะ นี่ดูเมืองนะคะ
ลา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 
ทางด่วน ก็เหมือนกรุงเทพบ้านเราละเนาะคล้ายๆกัน
เออกรุงเทพกรุงเทพเจริญกว่านี้
ไม่ เจริญกว่าเนาะอืม
เออ
แต่เมืองที่เราอยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรเหมือนแคลิฟอร์เนีย ไม่ได้ใหญ่อะไรเหมือน แอล เอ นะคะ ก็
มีประชากรแค่ล้านกว่าคนเลย
มีประชากรล้านกว่าคนเอง
กรุงเทพมีเท่าไหร่สิบเอ็ดล้านเลย
ใช่
โอ้
มันเป็นอ่ามันไม่ใช่เมืองหลวงนะคะ เมืองที่อยู่เนี่ย เมืองหลวงอยู่อีกอยู่อีกเมืองนึง อยู่เท็กซัสค่ะ
ลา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 
คนคนก็ขับรถไปทำงานกัน
โอ้
อันนี้เด็กน้อยก็ไปโรงเรียนนะคะ
โอ้ย
วันนี้ อ่า วันที่ สามสิบ ตุลานะคะ พรุ่งนี้ก็ฮาโลวีนนะคะแล้วนะคะ เด็กน้อยตื่นเต้นกันใหญ่เลย ผู้ใหญ่ก็ ให้ขนมเด็กแหละ <laughs> นะ มีหน้าที่ให้อย่างเดียว
ทรีต
ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง เสียดายปีนี้ ไม่ได้ไป ร่วมกิจกรรมเขา คุณ คุณพ่อไปทำงาน ถ้าถ้าพ่ออยู่ก็คงได้พาแบบ
งานหน่อยนะ
ชมรอบหมู่บ้านนะคะ
อากาศหนาวไม่ไหว
สนุกสนานมากๆเลยค่ะ เด็กน้อยชอบมาก แล้วยิ่งพรุ่งนี้วันศุกร์ด้วยเนาะ ไม่ต้องซีไม่ต้องซีเรียสว่าพรุ่งนี้ไปโรงเรียนวันเสาร์จ้ะโอ้โห
อากาศหนาว
ดึกละสามทุ่มสี่ทุ่มละวะ
อากาศหนาวไม่อยากเดินแล้ววันวันก่อนเดิน
เนาะ เดินเดินเดิน
เดินแล้ว คางคางไตสัตว์นะ
เออ
ไป
เดินผู้ใหญ่หนาวแต่เด็กไม่หนาวด้วย เด็กอยากได้ลูกอม <laughs> ก็ต้องไป
ใหญ่แล้ว ใหญ่ก็เมื่อยขาแล้วก็เดิน
เออนี่ค่ะ
แต่เด็กไปเรื่อยของมันอ่ะ
เมืองที่อยู่เนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ
โอ้
ก็โอเคค่ะ
ลืมบอกแล้วหนอกอ่ะ
นี่ก็กำลังจะพากันไปอ่าร้านเอเชียนะคะ ไป ไปร้านเอเชีย คนเอเชีย คนไทยก็ต้องไปหาซื้อของไทยมากิน <coughs> ถูกไหม
วันนี้มีแกงหน่อไม้ใส่ยาอมด้วยวันนี้แกงปลาหน่อไม้ใส่ยาอม
อืม ไม่ใช่ว่าอยู่เมืองนอกจะกินพิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์ ไม่ใช่นะคะ นานๆกินที ว่าจะว่าไม่กินก็ไม่ใช่ กิน
อาหารขยะไม่อยากกินหรอก
แต่น้อยมาก ส่วนมากก็มีแต่ลูกอะกิน
อาหารจัง
เราก็อยู่เมืองนอกก็จริง แต่ว่าใช้ชีวิตแบบอยู่บ้านเรานี่แหละ
ฟาสต์ฟู้ด
กินอาหารไทย
อาหารแดกด่วนเรียกแดกด่วน
อ่า หาอะไรกินไปนะคะ
กินอาหาร
เหมือนบ้านเราเลย แต่ว่า
บ้านๆอร่อยกว่า
มันอาจจะแบบ ไม่ได้สดอะไรมากเหมือนบ้านเรา คือมีเท่าที่เห็นนะคะ
สดนะวานหน่อไม้ซื้อมาแกง
เออดอกไม้ก็สดบ้าง
ชะอมก็หลังบ้าน
ชะอมนี่ก็ปลูกไว้หลังบ้าน
เอ่อผักแมงลักก็หน้าบ้าน
อืม
อะไรอีกวะ
อืม หลายอย่าง
มีใบยะนางนะซื้อมา
เออ ซื้อมาก็ต้องใช้แบบกระป๋องนะคะใบยะนาง ไม่ได้แบบสดๆเหมือนบ้านเรานะ
สดแต่ก่อนก็มีสด
น้อยมากมี มีพี่คนไทยเขาให้ไปเด็ดเอาอยู่หน้าบ้านเขา ก็หมดไปแล้วล่ะตอนเนี้ย มันตายหมดแล้วล่ะตอนเนี้ย
เราไปเยี่ยม เยี่ยมเจ๊ไก่ไหมเนี่ย
อืม ไม่จ้ะไม่จ้ะ
นะ
<laughs> โอเค นี่ค่ะบรรยากาศ ไฮเวย์ฟรีเวย์บ้านเขานะคะ ยังไงก็ติดตามคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ